สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวสุขภาพกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่อาจจะทำให้หลาย ๆ คนต้องมองนาฬิกาก่อนหยิบอาหารเสริมเข้าปากเลย
ค่ะ น่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ เราจะคุยกันเรื่องโภชนาการตามเวลาหรือ Chrononutrition แต่ไม่ได้คุยแค่ภาพรวมกว้างๆนะครับ
ใช่ค่ะ เราจะเน้นไปที่การใช้หลักการนี้เพื่อเรื่องสำคัญมากๆ คือการฟื้นฟูแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อตอนที่หลับเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งสำคัญจริง ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุนะครับ ที่อาจจะมีภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยลง หรือที่เรียกว่าซาโคพีเนีย
ถูกต้องค่ะ แล้วข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากงานวิจัยล่าสุดเลยนะคะ ที่ชี้ให้เห็นเลยว่ามีสารอาหารสำคัญอยู่ 4 ตัว ที่ถ้าเราได้รับในจังหวะเวลาที่เหมาะสมตอนกลางคืนเนี่ย จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการซ่อมแซมของร่างกายได้ดีมาก
แล้วก็มีตัวที่ควรเลี่ยงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีตัวที่ควรเลี่ยงด้วยเพื่อไม่ให้ไปขัดขวางกระบวนการสำคัญนี้
งั้นเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือมาทำความเข้าใจกันว่าทำไมเวลามันถึงสำคัญไม่แพ้ชนิดของสารอาหารเลย โดยเฉพาะกับการสร้างกล้ามเนื้อตอนเราหลับ
ค่ะ แล้วเราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ยังไงได้บ้าง
ครับผมเอาล่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับคำถามแรกเลยนะครับทำไมต้องเป็นตอนกลางคืน มันสำคัญกับการดูแลกล้ามเนื้อขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมเจอข้อมูลหนึ่งน่าทึ่งมาก เขาบอกว่าเกือบ 80%ของการซ่อมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยเกิดขึ้นตอนเรานอนหลับ
โอ้โห ใช่เลยค่ะ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องเลย
โดยเฉพาะช่วงประมาณ4ทุ่มถึงตีสองนี่คือเวลาทองเลย
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นเลยค่ะ เหตุผลทางสรีรวิทยาก็คือว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งออกมาเยอะที่สุด
ฮอร์โมนอะไรครับ
ที่เรียกว่าฮอร์โมนการเจริญเติบโต หรือ growth hormone ค่ะ ซึ่งการหลั่งเนี่ยจะพีคสุดๆ ตอนที่เราเข้าสู่ระยะหลับลึก หรือ deep sleep
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนร่างกายเรามีทีมซ่อมบำรุงพิเศษที่จะออกมาทำงานได้เต็มที่ ก็ต่อเมื่อเราหลับสนิทจริง ๆ ฮอร์โมนตัวนี้ก็เหมือนเป็นหัวหน้าทีมเลยค่ะ คอยสั่งการให้เกิดการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อ หรือที่เรียกว่า muscle protein synthesis
ฟังดูเป็นโอกาสทองที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นการที่เราเลือกสารอาหารที่ถูกต้องส่งไปให้ร่างกายในเวลาที่เหมาะสม ก็เหมือนเราติดเทอร์โบให้กระบวนการสร้างกล้ามเนื้อเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก
นี่แหละครับจุดที่น่าสนใจมากๆ งั้นเรามาดูกันเลยว่าสารอาหาร 4 ตัวที่งานวิจัยพูดถึงมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยแมกนีเซียมไกลซิเนตครับทำไมต้องเป็นแมกนีเซียมครับ มันสำคัญยังไงกับช่วงกลางคืน
แมกนีเซียมเนี่ยนะคะ เปรียบเหมือนเป็นผู้จัดการของเอนไซม์หลายร้อยชนิดในร่างกายเลยค่ะ มันเกี่ยวแทบทุกอย่างเลย ตั้งแต่การทำงานของกล้ามเนื้อ การสร้างโปรตีนใหม่ ไปจนถึงการสร้างพลังงานในเซลล์หรือ ATP ที่เป็นเหมือนน้ำมันให้เซลล์ทำงาน
ครับ
แต่สิ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากก็คือ โดยธรรมชาติแล้วระดับแมกนีเซียมในร่างกายเรามักจะลดลงตอนกลางคืน
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งนั้นที่เป็นช่วงที่กล้ามเนื้อต้องการมันมากที่สุดเพื่อใช้ในการฟื้นฟูตัวเอง
แปลกดีนะครับ แล้วทำไมต้องเจาะจงว่าเป็นรูปแบบไกลซิเนตล่ะครับ มันต่างจากแมกนีเซียมแบบอื่นยังไง
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ รูปแบบไกลซิเนตเนี่ยเขามีจุดเด่นอยู่ 2 อย่างหลักๆ เลย อย่างแรกคือมันดูดซึมได้ดีกว่ารูปแบบอื่นๆ อย่างพวกออกไซด์หรือซิเตรตอย่างชัดเจนเลย
อ๋อ คือร่างกายเอาไปใช้ได้จริงมากกว่า
ใช่ค่ะ แล้วข้อ 2 คือมันค่อนข้างอ่อนโยนต่อกระเพาะอาหาร ไม่ค่อยทำให้เกิดอาการแบบท้องเสีย หรือระคายเคือง ซึ่งดีมากโดยเฉพาะกับผู้สูงอายุ หรือคนที่ระบบย่อยอาจจะบอบบางหน่อย
ครับ
ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ตัวแมกนีเซียมเองเนี่ยมันช่วยกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก คือระบบที่ทำให้เราผ่อนคลาย แล้วก็ไปจับกับตัวรับแกบ้าในสมอง ช่วยให้เรารู้สึกสงบลง หลับได้ลึกขึ้น
และตัวไกลซีนที่พ่วงมาด้วยล่ะครับ มีประโยชน์อะไรเพิ่มอีกไหม
มีค่ะ ตัวไกลซีนที่จับคู่มาด้วยเนี่ยก็ไม่ใช่แค่มาเฉยๆนะคะ มันเป็นกรดอะมิโนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนก็สำคัญกับพวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันรอบๆ กล้ามเนื้อเรา
อืม ครับ
นอกจากนั้นนะคะ การมีไกลซีนก่อนนอนเนี่ยยังช่วยลดอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายลงนิดหน่อยด้วย ซึ่งเป็นสัญญาณธรรมชาติที่บอกให้ร่างกายเตรียมเข้าสู่การนอนหลับลึก สรุปก็คือทั้งแมกนีเซียม ทั้งไกลซีน ช่วยส่งเสริมกันให้เราพักผ่อนและซ่อมแซมร่างกายได้ดีที่สุดค่ะ
โอ้โห เป็นการจับคู่ที่ฉลาดมากเลยครับ แล้วปริมาณที่แนะนำเหรอครับ ควรทานเท่าไหร่ก่อนนอน
โดยทั่วไปนะคะ แนะนำที่ 300-400 มิลลิกรัมของตัวแมกนีเซียมไกลซิเนตค่ะ ซึ่งปริมาณนี้จะให้ตัวแมกนีเซียมจริง ๆ ประมาณ 60 มิลลิกรัม ควรทานประมาณ 30-60 นาทีก่อนนอนค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนมาก ตัวต่อไปนี่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน วิตามิน D3 และ K2 ในรูปแบบ MK7
ค่ะ คู่นี้ก็สำคัญ
ฟังดูขัดๆนิดหน่อยนะครับ วิตามิน D เนี่ยเราเรียกว่าวิตามินแสงแดดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมแนะนำให้มาทานตอนเย็นหรือก่อนนอนล่ะครับ จังหวะเวลามันสำคัญกับตัวนี้ยังไง
อ๋อ เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือตัวอย่างชัดๆ ของ Chrononutrition เลยนะคะ คือมีงานวิจัยเขาชี้ว่าการทานวิตามิน D3 โดสสูงๆ ตอนเช้าเนี่ยบางทีมันอาจจะไปกดการผลิตเมลาโทนินตอนกลางคืนได้
อ้าวแล้วครับ เมลาโทนินที่ช่วยเรื่องนอน
ใช่ค่ะ ตัวนั้นเลยค่ะ ทีเนี้ยพอเราย้ายมาทานพร้อมมื้อเย็น ก็ช่วยเลี่ยงปัญหานี้ไปได้ แต่ที่มันน่าทึ่งกว่านั้นอีกนะคะ
ครับ
คือข้อมูลทางสรีรวิทยาบอกว่า ตัวรับสัญญาณของวิตามินดีที่อยู่บนเซลล์กล้ามเนื้อเราเนี่ยค่ะ มันดันมีความไวแล้วก็พร้อมตอบสนองต่อวิตามินดีได้ดีที่สุดในช่วงกลางคืนพอดีเลย
โอ้โห จริงเหรอครับ นี่มันเรื่องจังหวะเวลาล้วนๆเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ จังหวะเป๊ะมาก
และบทบาทของ D3 กับ K2 ต่อกล้ามเนื้อตอนกลางคืนนี่คืออะไรครับทำไมต้องมาคู่กันตลอด
ค่ะ วิตามิน D3 เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆฮอร์โมนตัวหนึ่งเลยนะคะ มันจำเป็นมากๆ ต่อการกระตุ้นให้เกิดการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อ แล้วก็สำคัญอย่างยิ่งเลยในการดูแลรักษาเส้นใยกล้ามเนื้อชนิดที่เรียกว่า Type 2
Type 2 นี่คือ
เป็นใยกล้ามเนื้อที่ตอบสนองเร็วให้พลังให้ความแข็งแรง แต่ว่ามันก็เสื่อมและฝ่อไปตามวัยได้ง่ายกว่าชนิดอื่น การดูแลเส้นใยชนิดนี้เลยสำคัญมากในการป้องกันภาวะอ่อนแรงค่ะ แต่มีข้อแม้สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
การจะได้รับประโยชน์จาก D3 อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะถ้าทานในปริมาณที่สูงหน่อยเนี่ยจำเป็นต้องมีวิตามิน K2 อยู่ด้วยเสมอค่ะ
ทำไมล่ะครับ K2 ทำหน้าที่อะไร
เพราะว่า D3 เนี่ยมันช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียมจากอาหารที่เรากินเข้าไป ทีนี้ถ้าไม่มี K2 คอยทำหน้าที่เหมือนตำรวจจราจรนะคะ แคลเซียมที่ดูดซึมเข้ามาเยอะเกินไปอาจจะหลงทาง ไปเกาะตามหลอดเลือด หรือเนื้อเยื่ออื่นๆ ซึ่งมันไม่ดีต่อสุขภาพระยะยาว
อ๋อ เข้าใจละ
ค่ะ วิตามิน K2 โดยเฉพาะรูปแบบ MK7 เนี่ยจะคอยชี้นำให้แคลเซียมไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ คือไปที่กระดูกและฟัน แล้วก็ช่วยสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อด้วย รูปแบบ MK7 ที่แนะนำเนี่ยดีเป็นพิเศษสำหรับตอนกลางคืน เพราะมันอยู่ในร่างกายได้นาน ค่าครึ่งชีวิตมันประมาณ 3 วันเลยค่ะ
อยู่ได้นานขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยทำงานต่อเนื่องได้ตลอดคืนที่เราหลับ
ภาพชัดเจนมากครับ เหมือนมีคนคอยคุมงานให้แคลเซียมไปถูกที่ถูกทาง แล้วปริมาณที่แนะนำสำหรับคู่นี้คือเท่าไหร่ครับ
สำหรับวิตามิน D3 แนะนำที่ 2,000 ถึง 4,000 IU ค่ะ ส่วนวิตามิน K2 ที่เป็นรูปแบบ MK7 นะคะ ก็ประมาณ 100 ถึง 200 ไมโครกรัม ควรทานพร้อมมื้อเย็นที่มีไขมันดีอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อ ต้องมีไขมันด้วย
ใช่ค่ะ อย่างพวกน้ำมันมะกอกอะโวคาโด เพราะว่าวิตามิน 2 ตัวนี้มันละลายในไขมัน การทานพร้อมอาหารที่มีไขมันจะช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้นค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ข้อมูลดีมาก มาถึงตัวที่ 3 สังกะสีพิโคลิเนต สังกะสีนี่ดูเหมือนเป็นแร่ธาตุเงียบๆนะครับ แต่บทบาทตอนกลางคืนนี้ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
ไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ สังกะสีเป็นแร่ธาตุที่จำเป็นมาก ๆ ต่อกระบวนการสำคัญหลายอย่างในร่างกายเลย ทั้งการสังเคราะห์โปรตีน ระบบภูมิคุ้มกัน แล้วที่สำคัญในบริบทที่เราคุยกันวันนี้คือการผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อโดยตรงเลย
เช่นฮอร์โมนอะไรบ้างครับ
ก็เช่น growth hormone ที่เราพูดถึงไปแล้ว แล้วก็มี IGF-1 ซึ่งทำงานคู่กันเป็นสัญญาณสร้างกล้ามเนื้อ แล้วก็เทสโทสเตอโรนด้วยค่ะ ร่างกายเราต้องการสังกะสีมากขึ้นในตอนกลางคืน เพื่อใช้ในกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ แล้วก็ผลิตฮอร์โมนพวกนี้ล่ะค่ะ
แล้วทำไมต้องเน้นรูปแบบพิโคลิเนตพิโคลิเนตอีกแล้วครับ มีเหตุผลเหมือนแมกนีเซียมไหม
หลักการคล้ายๆกันเลยค่ะซิงค์พิโคลิเนตเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นรูปแบบที่ร่างกายดูดซึม แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุด หรือที่เรียกว่ามีชีวประสิทธิผลสูงกว่ารูปแบบอื่นๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างอ่อนโยนต่อกระเพาะอาหารด้วย
ครับ
แต่ว่ามีข้อควรระวังสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับสังกะสี คือไม่ควรทานพร้อมกับอาหารเสริมที่มีแคลเซียมธาตุเหล็กหรือทองแดงในปริมาณสูงๆ
ทำไมครับ
เพราะว่าแร่ธาตุพวกนี้มันจะแย่งกันดูดซึมในลำไส้ค่ะ อาจจะทำให้เราได้รับสังกะสีไม่เต็มที่ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลเชิงกลยุทธ์นะคะ ว่าทำไมการทานสังกะสีก่อนนอนตอนท้องว่างถึงเป็นจังหวะที่ดี
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง สมเหตุสมผลมากครับ แล้วปริมาณที่แนะนำคือเท่าไหร่ครับ
สำหรับซิงค์พิโคลิเนตนะคะ แนะนำที่ 15-35 มิลลิกรัมค่ะ ควรทานประมาณ 30 นาทีก่อนนอนตอนท้องว่างนะคะ เพื่อให้ดูดซึมได้ดีที่สุด
โอเคครับ ท้องว่างก่อนนอน 30 นาที มาถึงตัวสุดท้ายในทีมแล้วนะครับ วิตามิน B6 ในรูปแบบ P5P
ค่ะ ตัวสุดท้ายแต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน
วิตามิน B6 นี้เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อและการนอนยังไงครับ
วิตามิน B6 มีบทบาทสำคัญมากในกระบวนการเมตาบอลิซึมของโปรตีนค่ะ ถ้าจะพูดให้เห็นภาพคือมันเหมือนเป็นเครื่องมือหรือ cofactor ที่จำเป็นในขั้นตอนการนำเอากรดอะมิโน ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของโปรตีนเนี่ยมาประกอบร่างสร้างเป็นโปรตีนกล้ามเนื้อใหม่
ครับ
ซึ่งกระบวนการนี้จะทำงานหนักเป็นพิเศษเลยในช่วงที่เรานอนหลับ เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการใช้งานตอนกลางวันค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นรูปแบบ P5P ด้วยครับ มันคืออะไร
P5P หรือชื่อเต็มๆ คือ Pyridoxal 5 phosphate เนี่ย คือรูปแบบพร้อมใช้งานหรือ Active Form ของวิตามิน B6 ค่ะ ปกติแล้ววิตามิน B6 ที่เราได้จากอาหารหรืออาหารเสริมทั่วไป ร่างกายจะต้องเอาไปเปลี่ยนที่ตับก่อนให้เป็น P5P ถึงจะเอาไปใช้ได้
อ๋อ ต้องแปลงร่างก่อน
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ประสิทธิภาพในการแปลงร่างเนี่ยมันอาจจะลดลงตามวัย หรือในบางคนที่มีปัญหาเรื่องตับ ทีนี้สำหรับผู้สูงอายุที่การสร้าง growth hormone อาจจะลดลงอยู่แล้ว การขาด P5P แม้เพียงนิดเดียวอาจจะทำให้กระบวนการซ่อมสร้างกล้ามเนื้อตอนกลางคืนมันสะดุดลงไปได้เลย
โอ้โห สำคัญขนาดนั้นเลย
ค่ะ นอกจากนี้ P5P ยังเชื่อมโยงกับการสังเคราะห์และหลั่ง growth hormone ด้วย แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมการนอนหลับในช่วง REM sleep ซึ่งสำคัญต่อการเรียนรู้ของระบบประสาทสั่งการกล้ามเนื้อหรือ motor learning ด้วยค่ะ
ให้กล้ามเนื้อทำงานประสานกันดีขึ้นในวันต่อไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ ช่วยให้การทำงานประสานกันดีขึ้น
ฟังดู P5P นี่สำคัญกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วปริมาณที่แนะนำคือเท่าไหร่ครับ
แนะนำที่ 25-50 มิลลิกรัมของ P5P ค่ะ แล้วก็แนะนำให้ทานพร้อมกับแมกนีเซียมไกลซิเนตก่อนนอนเลย
อ๋อ ทานคู่กันไปเลย
ใช่ค่ะ เพราะ 2 ตัวนี้ทำงานส่งเสริมกันได้ดีมาก จริง ๆ B6 ช่วยนำแมกนีเซียมเข้าเซลล์ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
จุดที่อยากจะเน้นย้ำจริง ๆ นะคะ คือสารอาหารทั้ง 4 ตัวนี้ไม่ใช่แค่ต่างคนต่างทำงานนะคะ แต่มันทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กเลย ลองนึกภาพเหมือนวงออเคสตราที่เล่นประสานเสียงกันนะคะ
ครับ
แมกนีเซียมช่วยปรับจูนให้วิตามินดีพร้อมทำงาน วิตามิน B6 หรือ P5P ช่วยนำพาแมกนีเซียมเข้าเซลล์ได้ดีขึ้น สังกะสีก็ทำงานร่วมกับวิตามินดี เสริมความแข็งแรง คือการเสริมแบบนี้มันเป็นการสร้างสภาวะแวดล้อมทางชีวเคมีที่ใช่ที่สุดสำหรับการฟื้นฟูและสร้างกล้ามเนื้อในช่วงเวลาทองตอนกลางคืนค่ะ
เป็นภาพเปรียบเทียบที่เพียมากครับ เห็นพลังของการทำงานร่วมกันเลย ทีนี้ในทางกลับกันบ้าง นอกจากสิ่งที่เราควรจะเติมเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็มีสารอาหารหรือวิตามินบางตัวที่ถึงแม้จะดีตอนกลางวัน แต่กลับกลายเป็นตัวร้าย ถ้าเราดันไปทานผิดเวลาตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คืออีกด้านของเหรียญ Chrononutrition ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย การรู้ว่าอะไรควรเลี่ยงตอนกลางคืน ก็สำคัญพอๆกับรู้ว่าอะไรควรเสริม เพราะบางอย่างที่ให้ประโยชน์ตอนกลางวันอาจจะไปรบกวนกลไกการพักผ่อน การซ่อมแซมตอนกลางคืนได้
มีตัวไหนบ้างครับที่เข้าข่ายนี้ที่ควรเลี่ยงการทานใกล้เวลานอน
ตัวหลักๆที่ควรระวังเลยนะคะ คือวิตามิน B12 แล้วก็วิตามิน B รวมหรือ B complex ทั้งหลายค่ะ
อ๋อ พวกวิตามิน B
ใช่ค่ะ เหตุผลง่ายๆเลยคือพวกนี้เขาได้ชื่อว่า วิตามินพลังงาน เพราะมันไปกระตุ้นระบบเผาผลาญ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการตอนกลางวัน แต่ไม่ใช่ตอนกลางคืน การทานใกล้เวลานอนอาจจะทำให้รู้สึกตื่นตัวนอนหลับยาก แล้วที่สำคัญคือมันอาจจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนความเครียด ซึ่งมีฤทธิ์ตรงกันข้ามกับ growth hormone เลย คือมีฤทธิ์สลายกล้ามเนื้อ แล้วก็อาจจะไปรบกวนการผลิตเมลาโทนินด้วยค่ะ
อ๋อ มีผลเสียหลายทางเลย แล้ววิตามินซีล่ะครับ เห็นว่าถ้าทานเยอะๆตอนกลางคืนก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
ใช่ค่ะ วิตามินซีในปริมาณสูง ๆ หรือ high dose เนี่ย ก็เป็นอีกตัวที่ควรย้ายไปทานตอนกลางวันมากกว่า ด้วยเหตุผลหลายอย่างรวมกันนะคะ อย่างแรกเลยมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะอ่อน
อ๋อ ทำให้ตื่นมาเข้าห้องน้ำ
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะรบกวนการนอนได้ อย่างที่ 2 มีงานวิจัยบางชิ้นนะคะ ชี้ว่าการทานวิตามินซีสูง ๆ หลังออกกำลังกาย อาจจะไปลดทอนสัญญาณการปรับตัวของกล้ามเนื้อ ที่จำเป็นต่อการพัฒนาได้
ครับ
อย่างที่ 3 วิตามินซีอาจจะมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทเล็กน้อยในบางคน แล้วก็ที่สำคัญคือมันอาจจะไปรบกวนการดูดซึมแร่ธาตุบางตัวที่เราต้องการตอนกลางคืนอย่างสังกะสี แล้วความเป็นกรดของมันก็อาจจะระคายเคืองกระเพาะได้ โดยเฉพาะถ้าทานตอนท้องว่างพร้อมตัวอื่น
เข้าใจเลยครับ สรุปง่ายๆก็คือวิตามินที่เน้นให้พลังงาน หรือมีฤทธิ์กระตุ้น ก็เก็บไว้ใช้ตอนกลางวันดีกว่า ส่วนตอนกลางคืนก็ปล่อยให้เป็นเวลาของสารอาหารที่ส่งเสริมการพักผ่อน การซ่อมแซม
ถูกต้องเลยค่ะ แบ่งเวลาให้ถูก
เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน และก็นำไปใช้ได้จริงเลย ลองสรุปเป็นแนวทางปฏิบัติ หรือเป็นโปรโตคอลสำหรับช่วงกลางคืนให้หน่อยได้ไหมครับว่า ควรทานอะไรตอนไหนบ้าง
ได้เลยค่ะ สรุปเป็นขั้นตอนง่ายๆสำหรับช่วงเย็นถึงก่อนนอนตามนี้เลยนะคะ 1. พร้อมมื้อเย็นค่ะ อันนี้คือประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนจะเข้านอนนะคะ
ครับ
ก็ทานวิตามิน D3 2,000 ถึง 4,000 IU คู่กับวิตามิน K2 รูปแบบ MK7 100 ถึง 200 ไมโครกรัม อย่าลืมว่าต้องทานพร้อมอาหารที่มีไขมันดีนะคะ
ครับผมจำได้ครับ
2. คือช่วง 30-60 นาทีก่อนนอน อันนี้ต้องตอนท้องว่างนะคะ
ท้องว่างนะครับ
ค่ะ ทานแมกนีเซียมไกลซิเนต 300-400 มิลลิกรัม ซิงค์พิโคลิเนต 15-35 มิลลิกรัม แล้วก็วิตามิน B6 รูปแบบ P5P 25-50 มิลลิกรัม ตัวนี้อาจจะทานพร้อมแมกนีเซียมไปเลยก็ได้ค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนมากทำตามนี้ได้เลย แล้วมีข้อควรระวังหรือกับดักอะไรที่คนมักจะพลาดกันบ้างไหมครับสำหรับโปรโตคอลนี้
มีแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยคือ อย่าคิดว่ายิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ
ครับ
การทานเกินขนาดที่แนะนำไม่ได้ช่วยให้เห็นผลเร็วขึ้น เผลอๆอาจจะเพิ่มความเสี่ยงผลข้างเคียงด้วย ควรเริ่มจากขนาดต่ำสุดที่แนะนำก่อนค่ะ
ค่อยๆเริ่ม
ใช่ค่ะ อย่างที่ 2 หลีกเลี่ยงคาเฟอีน แล้วก็แอลกอฮอล์ โดยเฉพาะช่วงเย็นๆ ค่ำๆก่อนนอน เพราะมันส่งผลเสียโดยตรงเลย ทั้งต่อการดูดซึมสารอาหาร แล้วก็คุณภาพการนอนหลับลึก
ครับ
ข้อ 3 ย้ำอีกครั้งเรื่อง D3 กับ K2 ต้องไปด้วยกันเสมอ ห้ามทาน D3 โดสสูงๆ เดี่ยวๆ เด็ดขาดนะคะ
สำคัญมาก
ค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความสม่ำเสมอค่ะ การทำเป็นประจำทุกคืน คือกุญแจที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงค่ะ
ความสม่ำเสมอคือหัวใจสำคัญ แล้วในแง่ของผลลัพธ์ล่ะครับ พอจะคาดหวังได้ไหมว่า ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่าง หรือเห็นผล
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นค่าเฉลี่ยนะคะ แต่ละคนอาจจะตอบสนองไม่เหมือนกัน แต่พอจะมีกรอบเวลาคร่าวๆ ให้เห็นภาพได้ค่ะ
ครับ
สัปดาห์แรกเลยสิ่งที่มักจะเห็นได้เร็วที่สุดคือคุณภาพการนอนที่ดีขึ้น อาจจะรู้สึกว่าหลับง่ายขึ้น หลับลึกขึ้น หรือตื่นกลางดึกน้อยลง
อ๋อ เรื่องนอนมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ มักจะเห็นเรื่องนอนก่อน ประมาณ 2 สัปดาห์อาจจะเริ่มรู้สึกว่าอาการปวดเมื่อย หรือตึงๆล้าๆของกล้ามเนื้อตอนเช้ามันลดน้อยลง
ครับ
พอเข้าช่วง 4-6 สัปดาห์ก็น่าจะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องความแข็งแรง ในการทำกิจกรรมประจำวันได้บ้าง เช่น รู้สึกลุกนั่งง่ายขึ้น เดินขึ้นบันไดคล่องขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
เริ่มรู้สึกได้จริงจังขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ 8 ถึง 12 สัปดาห์ขึ้นไป ถ้ามีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เช่น วัดแรงบีบมือ หรือวัดรอบแขนรอบขา ก็อาจจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้ของมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงค่ะ
เป็นไทม์ไลน์ที่ช่วยให้เห็นภาพ แล้วก็จัดการความคาดหวังได้ดีเลยครับ ทีนี้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุโดยเฉพาะเลย มีประเด็นไหนที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเพิ่มเติมไหมครับ
มีหลายประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เพราะผู้สูงอายุมักจะมีภาวะสุขภาพประจำตัว แล้วก็ทานยาหลายชนิดอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ข้อแรกเลยที่ต้องเน้นย้ำคือปฏิกิริยาระหว่างยากับอาหารเสริมค่ะ อันนี้ต้องให้ความสำคัญสูงสุดเลย ต้องปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนที่จะเริ่มอาหารเสริมทุกครั้งนะคะ
ต้องปรึกษาก่อนเสมอ
ใช่ค่ะ ตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ เช่น วิตามิน K2 อาจจะมีผลกับยาละลายลิ่มเลือดกลุ่มวอร์ฟาริน หรือว่าแมกนีเซียมอาจจะไปเสริมฤทธิ์ยาลดความดันทำให้ความดันต่ำเกินไปได้
ครับผม
ข้อ 2 คือ ผู้ที่มีปัญหาโรคไตเรื้อรัง ต้องระมัดระวังการเสริมแมกนีเซียมและวิตามินดีเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะไตทำหน้าที่ควบคุมสมดุลแร่ธาตุพวกนี้ การเสริมต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดเลย เพื่อปรับขนาดให้เหมาะสมค่ะ
ต้องให้คุณหมอดูแล
ค่ะ ข้อ 3 คือปัญหาเรื่องการกลืน ถ้ามีปัญหาในการกลืนยาเม็ดใหญ่ ๆ ปัจจุบันก็มีอาหารเสริมหลายชนิดที่ทำในรูปแบบผงละลายน้ำ หรือแบบหยดก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า
ครับ
และข้อสุดท้ายคือความไวต่อสารอาหาร โดยทั่วไปนะคะ แนะนำให้ผู้สูงอายุโดยเฉพาะท่านที่อายุมากๆ เช่น 80 ปีขึ้นไป หรือว่ามีน้ำหนักตัวน้อย ให้เริ่มต้นด้วยขนาดที่ต่ำกว่าคำแนะนำทั่วไปก่อน อาจจะเริ่มที่ครึ่งหนึ่งแล้วค่อยๆ ปรับเพิ่มขึ้นตามการตอบสนอง เพื่อลดโอกาสเกิดผลข้างเคียงค่ะ
เริ่มน้อยๆค่อยๆ ปรับดีที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อน
ขอบคุณสำหรับข้อควรระวังที่ละเอียดแล้วก็สำคัญมากๆเลยครับ เอาละครับ การเจาะลึกของเราวันนี้พาเราเดินทางจากการตั้งคำถามแค่ว่าควรกินอะไรเสริมดี ไปสู่มิติที่ลึกซึ้งขึ้นจริง ๆ นะครับ คือควรกินเมื่อไหร่ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะกับการดูแลสุขภาพกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นเรื่องที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตเราโดยตรงเลย
ค่ะ
และทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ก็อาจจะหมายความว่า การที่เราทำความเข้าใจ แล้วก็ปรับตารางการรับสารอาหารให้มันสอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพในร่างกายเราเนี่ย ไม่ใช่แค่ช่วยบูสต์ประสิทธิภาพของสิ่งดีๆ ที่เราทานเข้าไปนะ
ค่ะ
แต่ยังช่วยป้องกันผลกระทบที่ไม่ต้องการจากการทานผิดเวลาได้อีกด้วย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นนะคะ กลยุทธ์ที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือ การใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาทองตอนกลางคืน ด้วยการเสริมทัพด้วยแมกนีเซียมไกลซิเนต วิตามิน D3 K2 MK7 ซิงค์พิโคลิเนต และวิตามิน B6 P5P ควบคู่ไปกับการหลีกเลี่ยงสารที่อาจรบกวน อย่างวิตามิน B12 และ high dose วิตามิน C ในช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ
นี่อาจจะเป็นการบอกเราว่า ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยตามวัย หรือ sarcopenia เนี่ยไม่ใช่โชคชะตาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เสมอไปนะคะ แต่มันเป็นภาวะที่เราสามารถชะลอ หยุดยั้ง หรือแม้กระทั่งฟื้นฟูได้ โดยความรู้และการปรับใช้ที่ถูกจังหวะ ทุกค่ำคืนที่เราหลับ อาจไม่ใช่การพักผ่อนเฉยๆ แต่เป็นโอกาสในการสร้างความแข็งแกร่งขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ
เป็นบทสรุปที่ให้ทั้งความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจดีมากๆเลยครับ และเพื่อเป็นการส่งท้ายนะครับ ผมขอฝากคำถามชวนคิดไว้สักหน่อย ในเมื่อเราได้เห็นแล้วว่า เวลามันมีผลต่อการฟื้นฟูร่างกายตอนหลับได้ยังไง ลองหันกลับมามองในชีวิตประจำวันของเราดูสิครับว่า มันยังมีจังหวะเวลาสำคัญอื่น ๆ อีกไหม ที่เราอาจจะมองข้ามไป
อืม น่าคิดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การเรียนรู้ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ต่างๆ ซึ่งการปรับเปลี่ยนเรื่องเวลาเพียงเล็กน้อย อาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างที่เราคาดไม่ถึงก็เป็นได้ ลองนำไปขบคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ